ร้อนร้อนเดือดเดือดเลยค่ะ วันนี้พาทำแกงปลาดุกใส่วุ้นเส้นจ้า เราไปเริ่มกันเลย พริกแห้งนะคะ กับพริกขี้หนูสดจ้ะ ตำให้ละเอียดนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่เป็นหอมไทยจ้ะ ใส่เป็นตะไคร้นะคะ เราจะมาตำพริกแกงก่อนค่ะ ตำให้เขาละเอียดเลยนะคะ หลังจากนั้นตั้งเตาค่ะ รอให้หม้อร้อนสักเล็กน้อยนะคะ เราจะเอาพริกแกงที่เราตำนะคะ ลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดกระทะนั่นเองค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จังหวะนี้เปิดไฟแค่กลางๆพอนะคะ เปิดไฟแรงก็อาจจะไหม้ได้ หลังจากนั้นเราจะเทน้ำซุปของเราลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็จะเทน้ำที่เราล้างครกนะคะ มันจะมีพริกแกงติดอยู่นิดหน่อยนะคะ เทลงไปด้วยเลยค่ะ เท่ากับพริกแกงในครกเราก็ใส่จนหมดเลยนะคะ เติมน้ำซุปไปอีกเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นปิดฝารอให้พริกแกงเราหอมและก็เดือดแบบนี้ค่ะ หลังจากพริกแกงเดือดแล้วนะคะ เราใส่ปลาดุกของเราลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝารอให้ปลาดุกของเราสุกก่อนนะคะ จังหวะนี้เปิดไฟกลางๆก็พอค่ะ รอให้เขาเดือดแบบนี้ค่ะ หลังจากเขาเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปรุงกันเลยค่ะ สีสันก็เริ่มสวยงามแล้วนะคะ ใส่ผงนัวไปเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสของเราไปเล็กน้อยค่ะ ปลาดุกเป็นชิ้นๆเลยค่ะ น่าทานนะคะ ปลาดุกเป็นชิ้นๆ ขาดไม่ได้ก็เป็นน้ำปลาร้าค่ะ เราใส่น้ำปลาร้าของเราลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นวันนี้เราใช้เป็นวุ้นเส้นที่เราอ่าเป็นวุ้นเส้นสดนะคะ ไม่ใช่วุ้นเส้นแห้ง เราจะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปลงสักพักนะคะ เราก็จะทำการชิมนะคะ ว่ารสชาติโอเคอย่างที่เราต้องการหรือยัง จะเค็มๆหอมๆเล็กน้อยนะคะ เมนูนี้เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ หลังจากนั้นเราจะรอให้เขาเดือดนะคะ ถ้าเขาเดือดขึ้นมาวุ้นเส้นก็น่าจะสุกแล้วนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใบมังลักของเราค่ะ ลงไปเลยแบบนี้ค่ะ เราจะรอให้ใบมังลักของเรายุบตัวก่อนนะคะ เดือดเดือดแบบนี้เลยค่ะ หอมหอมใบมังลักขึ้นมามากเลยค่ะ เมนูนี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกท่านแล้วนะคะ นี่คือแกงปลาดุกใส่วุ้นเส้นของเราจ้า